ครับ สวัสดีครับ ทุกทุกท่านนะครับผม หมอพืชอานนท์นะครับผม วันนี้นะครับผม คึดฮอดคึดถึงนะครับ คิดถึงทุกๆท่านนะครับผม อยากเรียนเชิญทุกๆท่านเนาะ มาเอาบุญนำกันเด้อนะครับ มาเอาบุญนำกันเด้อ วันเสาร์ที่ 19 นะครับผม กันยายนที่จะถึงนี้นะครับผม อยากเรียนเชิญทุกท่านมาเอาบุญนำกันเป็นบุญใหญ่นะครับผม ถวายมหาสังฆทานนะครับ ถวายมหาสังฆทานพระสงฆ์ 40 กว่ารูปขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ถวายพระพุทธรูปพระสมเด็จแก้วแดง พระสมเด็จแก้วเขียวสององค์นะครับผม ตลอดทั้งฉลองศาลาปฏิบัติธรรมนะครับผม เป็นศาลาที่ทุกคนนะครับผม เว้าลาวยาวลาวพร้อมนะครับผม เป็นศาลาปฏิบัติธรรมที่ทุกผู้ทุกคนนะครับ ได้มีส่วนในการสร้างนำกันเลยนะครับ ได้มีส่วนในการสร้างนำกันเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับผม ขอเว้าเป็นเสียงซาวแท็กเนาะครับ คึดฮอดคึดถึงทุกผู้ทุกคนนะครับ พี่ๆน้องๆ ถือว่าเป็นศาลามอนสเปซ ศาลามันนี่แบงก์ ศาลาของทุกผู้ทุกคนก็ว่าได้ที่ได้ร่วมกันเฮ็ดกันสร้างนะครับผม ก็อยากเรียนเชิญทุกๆท่านมาร่วมบุญนำกันนะครับ คึดฮอดคึดถึงหลายๆนะครับผม เทื่อนี้นอกจากสิได้เฮ็ดบุญสังฆทานใหญ่แล้วนะครับ ถวายพระพุทธรูปแล้ว ฉลองศาลาแล้วนะครับ ก็ยังมีโปรเจกต์พิเศษอีกสำหรับมื้ออื่นนะครับผม แต่ว่าในงานนี้อยากให้พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับผม พี่ๆน้องๆนะครับ คึดฮอดหลายๆนะครับผม บ่ว่าสิเป็นทางบ้านนาสีนวลนะครับ พี่ทองคูณอยู่ไสน้อ ยกมือขึ้นแหน่เด้อนะครับ พี่ทองคูณ พี่ไทยนะครับ แม่สำรวย เรียนเชิญเด้อครับผม อยากให้มาแฮงๆ มาซอยแหน่ มาเบิ่งมาแยงแหน่ทางนี้ครับผม ทางคอนสาร อาจารย์ดารณี อาจารย์แม่พิสมัย อาจารย์แม่รัฐ อาจารย์ธานิตา บุปผา อยู่ไสน้อ อยากเรียนเชิญแฮงๆ อยากพ้อ คึดฮอดคึดถึง กินข้าวปุ้นนำกันมื้อนั้นบ่ทันอิ่มอยู่นะครับผม เรียนเชิญมากินบ้านหมอพืชอานนท์แหน่ครับผม ทางชุมแพเป็นจั่งใดน้อ พี่หมอเพ็ญครับผม ทางชุมแพเป็นจั่งใดน้อ พี่หมอเพ็ญ อาจารย์แม่ตุ๋ยนะครับผม อยากเรียนเชิญนะครับผม ทางอุดรครับผม พี่ป้อมครับ พี่ป้อม คึดฮอดตัวเล็กนางฟ้าน้อยแฮงๆ อยากเรียนเชิญเด้อครับผม พี่ป้อม พี่เอนะครับผม แก๊งสาวซิ่งนะครับ แก๊งสาวซิ่งนะครับ โอ้ แฮงคึดฮอดคักครับ แก๊งสาวซิ่ง โอ้ย เบิ่งเอาครับพี่น้อง ครับ พี่หมอเป้าครับผม พี่หมอเป้า พี่วิ ป้าสำราญนะครับผม พี่นกครับผม คึดฮอดแฮงๆ พี่เกียรตินะครับ เรียนเชิญเด้อครับผม พี่รัฐนั่นครับผม โอ้ย หลายแฮง จำชื่อบ่หวาดบ่ไหวนะครับ หลายนะครับ อยากให้มานำกันสู่ผู้สู่คน เอาบุญนำกันนะครับผม เอาบุญนำกัน หรือว่าสิเป็นทางอุบล นะครับ ทางอุบลคุณแม่เสือแม่เพ็ญนะครับ ทางดอกเตอร์รัศมิน แม่แดง หรือว่าหลายๆคนนะครับผม ก็คึดฮอดคึดถึงนะครับ อยากเรียนเชิญมานำกันนะครับ เรียนเชิญมานำกันนะครับ มาร่วมบุญกันเด้อวันที่ 19 ที่จะถึงนี้นะครับ เอาบุญใหญ่นำกันแล้วนะครับ มื้ออื่นมานะครับ มื้ออื่นมามีเซอร์ไพรส์นะครับผม ไปล่องแพนำกัน ไปบ่น้อ ครับผม ไปบ่ครับ ไปนำหมอพืชอานนท์บ่น้อ ครับผม สิพาล่องแพเที่ยวนี้สิล่องใต้เขื่อนนะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นนั่นเป็นงานงวดก่อนที่เฮาไปล่องแพอยู่เทิงเขื่อนพี่น้อง มันบ่ทันม่วนคักครับ งวดก่อนบ่ทันได้ม่วนได๋สิบอกให้ งวดนี้ม่วนกว่างวดก่อนนะครับ งวดนี้ม่วนกว่างวดก่อนนะครับ บ่แม่นธรรมดาก็แล้วกันนะครับ งวดนี้สิม่วนบักอย่างคักนะครับ โอ้ย แก๊งสาวซ่าผมคึดฮอดแฮงๆ นะ มีแต่ผู้ตาฮักตาฮักนะครับ เรียนเชิญนะครับผม สิพาล่องแพใต้เขื่อนสิรินธรนะครับ น้ำไหล น้ำใสไหลเย็นเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวสิพาเล่นเต็มที่ โอ้ คึดฮอดทางภาคใต้นะครับ บังฮาเล็มกับทีมงานยี่ฉี บังมุด บังมัดนะครับ โอ้ย อยากให้มาแฮงๆ นะครับผม แต่ว่าด้วยติดภารกิจนะครับ ติดภารกิจคือสิมาบ่ได้นะครับผม แต่ว่าถ้ามาได้แฮงดีนะครับ อยากพ้อทุกคน อยากเรียนเชิญทุกผู้ทุกคนนะครับ โอ้ ผู้หมวด โอ้ ผมนะครับผม ผู้หมวดหรือผู้กองเนาะครับผม อ้ายซ้ายนะครับผม พี่ไทยลากมานำเด้อครับผม สุดยอดขนาดได้ ขาดอ้ายผมบ่ได้นะครับผม ผู้หมวดสอนนะครับผม สีสันบักอย่างคักเลยนะครับ บ่ธรรมดานะครับ เศรษฐีเมืองโคราช เมืองย่าโมของเฮานะครับผม เนี่ย เล่นน้ำกันเย็นๆ แบบนี้เลยครับพี่น้อง ครับผม น้ำใสไหลเย็นโดด โอ้ย ตุ่มตามตุ่มตามกันเลยเนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวพาไปลวกจิ้มปลาบึกนะครับ ลวกจิ้มปลาบึก ลวกจิ้มปลาเคิงนะครับ ย่างน้ำตกแซ่บๆ อยู่เทิงแพกัน กินกันฉันพี่น้องเฮานะครับผม อยากเรียนเชิญนะครับ มาม่วนนำกันนะครับ นอกจากเฮามาเอาบุญใหญ่แล้วก็ถือว่ามาพบปะสังสรรค์กันงานนี้นะครับ หมอพืชอานนท์มีข่าวดีนะครับ ข่าวดีให้กับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม เลี้ยงฉลองถือว่ามาเอาบุญเทื่อนี้ แล้วก็เป็นการเลี้ยงฉลองแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ปลายปีนี้สู่ผู้สู่คนนะครับ บ่ฮู้ว่าสิรวยกันส่ำใดนะครับ ปลายปีนี้นะครับ แล้วก็สิรวยตลอดปี 64 ขึ้นไปอีกนะครับผม จักข่าวดีหยัง ไผอยากฮู้มาเอาเองนะครับ ไผอยากฮู้มาเอาเองเด้อนะครับผม มีข่าวดีโปรเจกต์ดีๆ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง นอกนั้นยังบ่พอนะครับ ในงานนี้นะครับ ในงานนี้ รู้สึกว่าผมสิมีรางวัลแจกฟรีทริปหลีเป๊ะให้ 1-2 ที่นั่งนะครับ 1-2 ที่นั่ง โอ้ ไผอยากได้มาเด้อนะครับ มาเยี่ยมมาเยียนกันแน่นะครับผม คึดฮอดคึดถึงสู่ผู้สู่คนนะครับผม กิจกรรมดีๆ นะครับ กิจกรรม เยือนเฮือนพี่เฮือนน้องนะครับ ของชาวภาคอีสานเฮาก็ดีนะครับผม หรือว่าทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่รู้จักหมอพืชอานนท์ ผมขอกราบเรียนเชิญ ณ ที่นี่สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ครับผม วันที่ 19 20 เสาร์อาทิตย์นี้เจอกันที่อุบลราชธานีครับ ติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทร 090 956 9093 หรือโทรไลน์ได้ตลอดเวลาครับ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีทุกๆท่านครับ พ้อกันครับผม สวัสดีครับ